หน้าเนียนมากนะคะ ปกปิดรอยสิวต่างๆด้วยนะ โซลานะคะ โซลาซีไพรเมอร์ตัวนี้มาให้เราได้ลองนะคะ ลงบนผิวหน้ากันเลยก็แล้วกันนะคะ ที่ข้างเนี้ยจะใช้นิ้วมือลงเขย่าก่อนการใช้งานนะคะ ปาดไปบนผิวก่อนให้มันเนื้อมันติดบางขึ้นหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการกดตบๆๆลงไปนะ อันนี้คือฝั่งที่ลงแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเนียนขึ้นมาเลยนะ ไม่หนานะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย ฝั่งนี้จะใช้ฟองน้ำในการช่วยลงนะคะสำหรับการลงฟองน้ำนะคะ ก็ใช้วิธีการกดกด tap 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 ลงไปเหมือนกันนะคะ เนียนกริบเหมือนกระดาษขาวนวลแผ่นหนึ่งเลยนะ เวลาเราลง shading ลงมิติของใบหน้า มันก็จะยิ่งเห็นชัดมากขึ้น เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะกับ finish look นะคะ หน้าเนียนมากนะคะสำหรับตัว Sola C Primer ตัวนี้นะคะ ปกปิดรอยสิวต่างๆด้วยนะ คือมันเซตออกมาแล้วมันเป็นแห้งเลยอะแห้งเหมือนเราลงแป้งอะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องความมันเนี่ย ส่วนตัวไม่มีปัญหาแน่นอน ซื้อได้ทาง อีฟแอนด์บอย Beautrium แล้วก็ Vmall ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของ Sola Official เลยนะ
Sola.